สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้นะครับ เฮาก็สิเอาผ้าไปซักนะครับ ผ้าปูที่นอนเฮา เพราะว่าเฮาซื้อผ้าปูที่นอนใหม่นะครับ แล้วผมก็ได้หอบมา โอ้ เสื้อผ้าเป็นตันนะครับพี่น้อง เบิ่งแหน่ เฮาก็มากับผู้สาวกับรถอีแดงเฮาหั้นแหละ เฮาก็เอาผ้าลงนะครับ ฮ้อนฮ้อน แดดก็ฮ้อนฮ้อน แดดเป็นตาซักผ้าครับ ก็เลยเอาผ้ามาซัก แต่มันฮ้อนโพด ซักแป๊บเดียวก็สิแห้งกันละนะครับ มันอ้าวโพด อันนี้แจนก็บอกผมไปเอาถุงมาเก็บอันผงซักผ้าที่มันค้างออกแหน่ หลังจากนั้นแล้วโดนเติบ ผมก็พาแจนออกมา ไปมหาลัยนะครับ เพิ่นสิไปเฮ็ดเรื่องจบ แก้กิจกรรมนะครับ ถึงมหาลัยแล้วอันนี้ครับผม ก็เฮ็ดแล้วแล้วละ เฮ็ดแล้วแล้วปุ๊บ เข้ามาบ้าน เฮาก็สิมาตำบักหุ่งนะครับ หิวข้าวแฮง ตำบักหุ่ง ปิ้งปลา แล้วก็ทอดเนื้อนะครับ ทอดปลาทอดเนื้อนะครับ นี่กำลังเฮ็ด อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ ทอดเนื้อ ทอดปลา ตำบักหุ่งแซ่บๆ เฮ็ดเองเด้อ เฮาก็สิมาซิมบัดทีนี้ แจนบอกว่า เธอ เธอ เธอซิมให้เขาเบิ่งแหน่ แซ่บบ่ กับทอดปลาฮ้อนๆ ปลามันๆ ทุกคน ปลามัน เบิ่งแหน่ ตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บ สุดยอดเลย เพิ่นเฮ็ดให้กิน แจนนะครับ เฮ็ดให้กิน มักเฮ็ดแนวกินตั๊ว หิวข้าวแฮงครับ ไปเฮ็ดเรื่องมหาลัย หิวข้าวคักก็เลยฟ้าวมาเฮ็ดแนวกินกิน เบิ่งแหน่พู้นน่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่